กราบนมัสการท่านพระครูวินัยธรครับ
ครับกราบนมัสการท่านพระครูพิสิทธิ์สรวุฒิด้วยครับ
พี่จิ๊บครับท่านผู้ชมครับอย่างที่เราแจ้งให้ทราบตั้งแต่ตอนแรกว่าเราจะพาทุกท่านมาพบกับพระครูที่ทราบข้อมูลเกี่ยวกับวัดอรุณ
ครับ ครับ อืม
แล้วก็ยักษ์ วันนี้อยากให้พระครูช่วยเล่าประวัติความเป็นมาของวัดอรุณให้ฟังหน่อยครับ
เจริญพรก็ วัดราชารามก็เป็นวัดสืบทอดมาตั้งแต่อยุธยาธนบุรีและรัตนโกสินทร์
ครับ
จนถึงปัจจุบันนี้นะโบราณสถานของวัดราชารามที่ เราเห็นดั้งเดิมก็จะมี ที่ติดมาตั้งแต่แผ่นดินอยุธยาคือ โบสถ์น้อยวิหารน้อย ภายในโบสถ์น้อยวิหารน้อยเนี่ยก็ประดิษฐาน พระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช
ครับ
หลวงพ่อรุ่งมงคล
ครับ
แล้วก็ ส่วน วิหารน้อยก็ประดิษฐานพระธาตุจุฬามณี
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญในสมัยธนบุรีจนถึงรัตนโกสินทร์เนี่ยก็ยังเป็นที่สันนิษฐานว่าเป็นที่ประดิษฐานของพระแก้วมรกตด้วย
อืม
ที่เคยได้ยินมายักษ์วัดแจ้งอะไรอย่างเงี้ยฮะประวัติความเป็นมาเป็นยังไงครับพระครูครับ
อ่า
พญายักษ์วัดแจ้งหรือว่ายักษ์วัดแจ้งที่เราเรียกกันเนี่ยก็คือในความเป็น
ครับ
วัดอรุณเนี่ยถือว่าเป็นพญายักษ์ที่ คำโบราณก็จะเรียกว่าวิเศษที่สุดเพราะว่าถือว่าเป็นมหาทวารบาลคู่แรกแห่งสยามประเทศเลย ก็
อืมที่วัดแจ้งเนี่ยนะครับ
เจริญพรแล้วก็
อืมก็เป็นคู่นี้ ที่ประดิษฐานอยู่นี่ใช่ไหมครับ
เจริญพร ด้านหลังนะครับ
ครับ
ก็เคยมีงานร้อยกองอยู่ก็ถือเขียนว่าเป็นปฐมวงศ์องค์ยักษ์เฝ้าพระอาราม
อืม
ปฐมวงศ์เลยก็คือหลังจากที่หลวงเทพรจนา แล้วก็ท่านชื่อกันนะฮะ
ครับ
ปั้นที่นี่เสร็จก็ข้ามไปปั้นที่
โอ้
วัดพระแก้ววัดพระเชตุพนสองวัด
อ๋อแล้วเคยได้ยินประวัติวัดว่ายักษ์วัดแจ้งไปสู้กับยักษ์วัดโพแล้วก็ตีกันกลายเป็นท้าเตียนเนี่ยถูกต้องไหมครับ
อืม
ในทางวรรณกรรมก็จะเรียกเป็นวรรณกรรมมุขปาฐะ
ครับ
อืมมุก
วัดแจ้งกับวัดโพ ก็จะเกิด ตัวพญายักษ์เนี่ยเกิดขึ้นก่อน
ครับ
ก็จะมีวรรณกรรมอธิบายเหตุหรือวรรณกรรมที่เล่าตามย้อนหลังให้เป็นอัตลักษณ์ที่โดดเด่นของวัดนั้นๆชุมชนนั้นๆ
ครับ
แล้วเรื่องเล่าที่เกี่ยวกับยักษ์เนี่ยมีอีกไหมครับ
พญายักษ์วัดแจ้งหรือว่ายักษ์วัดแจ้งเนี่ย
ครับ
ถ้าเกิดโดยสรุปเลยก็คือ เป็นยักษ์ที่ดำริของรัชกาลรัชกาลที่3เนี่ยท่านสร้าง
ครับ
โดยให้หลวงเทพรจนากันเนี่ยเป็นผู้ลงมือ
ครับ
แล้วก็พอผ่านการยุคสมัยเนี่ย พระมหากษัตริย์สร้าง เกจิครูบาอาจารย์ของวัดอรุณเนี่ย
ครับ
ที่เป็นเกจิครูบาอาจารย์ใหญ่รองไปค้นประวัติดูก็คือหลวงปู่นาคหรือพระพิมลธรรมนาคเนี่ย
ครับ
ท่านเสกก็เลยเชื่อว่า พญายักษ์วัดแจ้งเนี่ยเป็นทั้งพญายักษ์ที่สร้างโดยพระมหากษัตริย์
ครับ
แล้วก็เสกโดยเกจิครูบาอาจารย์ใหญ่ในยุคนั้น
โอ้โหแล้วได้ข่าวว่าเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจคนละแวกนี้ด้วย
ถือว่าป้องกันสิ่งไม่ดีป้องกันเสนียดจันไรที่จะเข้ามาสู่พระอารามรวมแม้กระทั่ง
ครับ
เป็นคติอย่างที่พูดกันภาษาปากนะก็คือคุ้มวัด
อืม
คุ้มวัดคุ้มพระอาราม
อ๋อ
คุ้มพระอาราม
ประมาณนั้นอันนี้เราก็จะเห็นมี
ครับ
คนเข้ามาบวงสรวง
ครับ
ถวายเครื่องสักการะอะไรต่างๆแต่ว่าเนื่องจากใน
ครับ
พระอารามแห่งนี้เป็นพระอารามหลวงนะเราก็ต่างคนต่างมาก็อาจจะขอให้เกิดความชำรุดได้
ครับ
อ่า
ประกอบกับ เราจัดทำโครงการบูรณะถนน
ครับ
เราก็ได้เห็นตรงนี้ก็ เลย ที่ประชุมคณะกรรมการสงฆ์ที่คณะกรรมการฆราวาสเนี่ยก็
ครับ
จัดทำรูปหล่อพญายักษ์วัดแจ้ง
อืม
องค์นี้เพื่อ ตอบแทนแก่ผู้ร่วมบุญบูรณะถนน โบราณในพระอารามแห่งนี้
อ่า
26 ธันวาก็จะทำพิธี พุทธาเทวาภิเษก
อ
โอ้โห
มี 2 พิธีในหนึ่งงานนี้ก็คือ1งาน
ืม
พุทธาภิเษกนั่นก็คือ หล่อหลวงพ่อแจ้งเป็นพุทธรูปเก่าแก่ที่อยู่คู่กับพระอารามแห่งนี้แล้วก็พิธีที่2ก็เป็นพิธีเทวาภิเษก
ครับ
ครับ
พญายักษ์วัดแจ้ง
ก็คือ อ่า
พิธีก็จะจัดบริเวณ ลานหน้ายักษ์ จะมีสองช่วงด้วยกันก็คือภาคเช้าก็จะบวงสรวงเทวาภิเษก
ครับ
เย็นก็จะมี เททองหล่อหลวงพ่อแจ้ง
ครับ
ครับ
แล้วก็เททองหล่อพญายักษ์
ครับผม นะครับแล้วก็ลูกศิษย์ลูกหานะครับใครอยากจะมาร่วมงานได้เลยนะครับในวันที่ 26 ธันวาคม 2564 นี้ก็ที่ลานด้านหน้ายักษ์ได้เลยนะครับผมบอกได้เลยว่าเป็นสถานที่เก่าแก่และเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆ
ครับ
แค่เราเข้ามาเนี่ยรู้สึกว่าโอ้โหพลังงานความศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเยอะมากนะครับ
ครับ
แล้วก็ยิ่งมีทั้งพิธีพุทธาภิเษกเทวาภิเษก
ครับ
นะครับก็ต้องโอ้โหเข้มขลังอย่างแน่นอน
แต่ว่าตอนนี้ครับพี่จิ๊บ
ครับ
เราต้องขอขอบคุณนะครับพระครูวินัยธรก่อนนะครับกราบนมัสัการนะครับที่ให้ข้อมูลกับเราแต่ที่แน่ๆครับพระครูพิสิทธิ์ยังอยู่กับเรา
คร บแล้ว ครับ ครับ
อยากได้วัตถุมงคลไหมเหรอ
เอาอยากสิ
โอ้โหต้อง นิมนต์พระครูพิสิทธิ์พาไปดูวัตถุมงคลหน่อยนะครับ
เอาแล้ว
อยากจะไปไหม
ต้องไปบุกห้องวัตถุมงคล
<laughs> ไม่ต้องถึงขนาดนั้น
ได้ชมความงามของวัดอรุณเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ผมสองคนเนี่ยก็อยากจะได้เครื่องรางของขลังของวัดอรุณเนี่ยไปติดตัวกราบนมัสการครับ
นมัสการครับ
ท่านพระครูพิสิทธิ์
เจริญพร เจริญพร
มีแนะนำไหมครับว่าเครื่องรางของขลังวัดอรุณน่ะตอนนี้ต้องบูชาอะไรไป
ตอนนี้ ไม่พูดถึงก็ไม่ได้แล้ว
นั่น
ครับ
เพราะว่า
ก็คือ
พญายักษ์วัดแจ้ง
นี่
เพราะว่าเป็นของดีแห่งฝั่งธนบุรี
ครับผม
แล้วก็เป็นของดีของวัดอรุณ ในครบรอบ 250 ปีที่วัดอรุณได้จัดสร้างขึ้นมา
ครับ
เป็นพญายักษ์วัดแจ้ง แล้วก็เป็นของขวัญของฝากในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้ด้วย
ครับ
ให้กับญาติโยมสาธุชนได้จับจองเป็นเจ้าของ แล้วก็มีโอกาสสิ่งที่สำคัญเลยก็คือ มีโอกาสได้ร่วมบุญ
ครับ
ในการบูรณะปฏิสังขรณ์ ก็คือสร้างถนน
โอ้
ถ้าบูชาไปแล้วเนี่ยเงินที่บูชาเนี่ยเอาเท่ากับเราได้ทำบุญในการสร้างถนน
ใช่ใช่
นะครับบูรณะ วัดด้วย
ใช่
ครับผมอันนี้เป็นรุ่นอะไรครับ
เป็นรุ่นโภคทรัพย์
อ๋อ
รุ่นโภคทรัพย์นะครับเป็นยักษ์วัดอรุณ
ใช่เป็นยักษ์วัดอรุณ
นะครับ ยังอยู่ที่ด้านหน้านี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
อืม
รุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นที่อยู่เป็นรุ่นโภคทรัพย์เช่นเดียวกันแต่ว่า
นี่หน้าตักเท่าไหร่
จะ19 นิ้ว
อ๋อ
หน้าตัก19 นิ้วนะครับสง่างามมากนะฮะ
สวยงามมากครับ
ก็องอาจ
ใช่
องอาจดูสง่า
ปกปักรักษา
ปกปักรักษาคุ้มภัยข้อสำคัญเลยก็คือเรียกทรัพย์
อ่าอันนี้สำคัญครับ
เรียกทรัพย์ด้วย
เรียกทรัพย์รักษาทรัพย์ คือเขาจะเช่าบูชากัน
เราชอบซับออกไม่ใช่เหรอ
และ ใช่ผมชอบลักทรัพย์
อืม
ไม่ใช่สิก็คือปกปักรักษาแล้วคือสิ่งใดที่ไม่ดีหรือว่าภูตผีปีศาจตนใดที่มันไม่ดีเนี่ย
ครับ
ถ้าเราบูชาแล้วจะไม่กล้าเข้าใกล้ด้วย
ใช่
เพราะจะกลัวยักษ์
อืม
เจริญพร
นั่นนี่ครับแล้วก็จะมีเป็นเหรียญด้วยใช่ไหมครับ
อันนี้จะเป็นรุ่นองค์ลอย
ครับ
เป็นรุ่นองค์ลอย 1.5 นิ้ว
ครับ
ครับ
1.5 นิ้วก็มีหลายเนื้อ
ครับ
ครับ
ก็คือมีเนื้อทองคำ
ครับ
เนื้อเงิน
ครับ
แล้วก็เนื้อทองสำริดเดช
อ่า
แล้วก็เนื้อทองแดงราคาเช่าบูชา
อ๋อ
ก็ทุกคนก็สามารถที่จะจับต้องได้
ครับ
เป็นเหรียญก็จะมีหลายขนาด 2.5 เซนติเมตรกับ 3.5 เซน
อันนี้ไหมครับอันนี้ 2.5
อันนี้คือ 3.5 เซน
อันนี้ 3.5 เซน
3.5 เซนก็จะมีทั้งหมด
ครับ
5 แบบก็คือจะมีหลายเนื้อ
ครับ
ลงยานะ
อ่า
มีทั้งมีธงชาติสีเขียวสีแดง
ครับ บอกได้เลยว่ารุ่นนี้น่าบูชา
น่าบูชา
สะสมเก็บ
ครับ
เจริญพร
อ่ะผมขออนุญาตให้พระครูนะครับฝากถึงลูกศิษย์ลูกหาที่จะมาวัดอรุณนะครับ
ขอเรียนเชิญเจริญพรให้ญาติโยมสาธุชนได้มีโอกาสมาร่วมบุญครั้งยิ่งใหญ่ที่จะมาถึงนี้ในวันที่
ครับ
26 ธันวา
ครับ
ครับ
เป็นมหาเทวาพุทธาภิเษกพญายักษ์วัดแจ้ง
อืม โอ้
ถือว่าเป็นพิธีกรรมที่ยิ่งใหญ่ที่แถวแถบฝั่งธนของเราเคารพนับถือ
ครับ
แล้วก็ในกระนั้นแล้วที่ญาติโยมมีโอกาสได้มาร่วมเช่าบูชาพญายักษ์แล้วก็จะมีโอกาสได้ร่วมสร้างถนน ได้ร่วมสร้างถนนภายในพระอารามของวัดอรุณราชวราราม ทางคณะกรรมการของเรามีมติเห็นชอบว่าอยากให้ญาติโยมสาธุชนได้มีโอกาสได้สร้างบุญใหญ่
มาร่วมบุญกัน
สิ่งนี้
ครับ
ใช่ ก็ขอเรียนเชิญเจริญพรมาติดต่อที่ศูนย์พระของทางวัดอรุณได้เลย
ครับ
ครับ
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
ครับผม
ท่านผู้ชมครับหลังจากที่เรานะครับมาสักการะบูชามาทำบุญที่วัดอรุณแล้วรู้สึกอิ่มอกอิ่มใจเป็นอย่างมากเลยนะครับเพราะว่าวัน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
พี่จิ๊บ เอามาทำไมเขายังไม่ได้ทำพิธีเลย
เฮ้ยพี่จองไปแล้ว พญายักษ์วัดแจ้งองค์จริงสวยมากๆครับเดี๋ยววันพุทธาภิเษกผมจะมาอีกทีหนึ่งครับอยากจะบอกนะครับลูกศิษย์ลูกหาวัดอรุณเนี่ยต้องรีบสั่งจองเลยองค์จริงสวยมากๆครับพญายักษ์วัดแจ้ง
ครับผมวันที่ 26 ธันวานะครับลูกศิษย์ลูกหาก็อย่าลืมมาทำบุญหรือมาร่วมพิธีกันได้สั่งจองกันได้อย่างที่พี่จิ๊บบอก
ครับ
ที่วัดอรุณแห่งนี้นะครับวันนี้หมดเวลาแล้วเราสองคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ